มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไขปริศนา KFC ขายไก่ไม่หมด ร้านจัดการยังไง ชาวเน็ตมาช่วยตอบ เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 ที่ผ่านมาสมาชิกพันทิป ชื่อว่าสมาชิกหมายเลข 3807376 ได้โพสต์ตั้งกระทู้ถามว่าร้าน KFC ตอนเลิกงานถ้าไก่ขายไม่หมดทำไง ตอนเลิกงานถ้าไก่ขายไม่หมด เขาไม่ให้พนักงานกินเหรอคะ หรือเอาไปทิ้งหมดคะ หลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก โดยเล่าจากประสบการณ์ที่เคยถามพนักงาน KFC ว่าส่วนใหญ่จะให้เอาไก่ทิ้งเลย เพื่อป้องกันไม่ให้พนักงานทอดไก่ไว้มากเกินไป และเอากลับไปกินที่บ้าน หรือว่าเอาไปขายต่อหาเงินเพิ่ม ซึ่งก็มีบางสาขาที่ผู้จัดการอนุญาตให้พนักงานกินไก่ส่วนที่เหลือในร้านได้ แต่ไม่ให้เอากลับบ้าน ทว่าพนักงานเองก็ไม่ค่อยจะกินสักเท่าไหร่ เพราะว่าทอดไก่ทั้งวัน กินทุกวันก็เบื่อ ต่อให้เป็นเมนูที่ชอบยังไงก็เอียน อีกข้อความหนึ่งคอมเมนต์แบบลงรายละเอียดชัดเจน เห็นภาพว่าร้านจะคำนวณยอดขายเฉลี่ยของแต่ละวันเอาไว้ พอถึงช่วงค่ำๆจะทอดไก่ให้เพียงพอต่อยอดขายเฉลี่ยเท่านั้น แต่ในบางวันจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะกว่าสินค้าที่เหลือ คนที่ตัดสินใจให้ทอดเพิ่มหรือไม่ก็คือผู้จัดการของร้าน ยกตัวอย่างถ้าไก่หมดลูกค้าเข้ามา 1-2 คน ร้านก็จะแจ้งลูกค้าไปเลยว่าตอนนี้เหลืออะไรบ้าง เมนูที่ลูกค้าสั่งก็จะไม่ได้ทาน และพนักงานก็จะไม่ทอดไก่ใหม่ เพราะทอดไปก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าเข้ามา 5-6 คนขึ้นไปก็มีโอกาสที่พนักงานจะทอดไก่ชุดใหม่ แต่ร้าน KFC ที่เปิด 24 ชั่วโมงจะไม่มีปัญหานี้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ